สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูคุณครูมิ้นสอนออนไลน์ในวันนี้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วสำหรับหน่วยที่ ยี่สิบแปด นั่นก็คือเรื่องอาชีพน่ารู้นั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าในโลกใบนี้ ในประเทศไทย เขามีการประกอบอาชีพอะไรบ้าง และเมื่อนักเรียนโตขึ้นมา นักเรียนอยากจะประกอบอาชีพอะไร และมีอาชีพอะไรที่เหมาะสมกับนักเรียนบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ว้าว อาชีอาชีพในฝันของหนูๆ ไหนใครโตขึ้นอยากเป็นคุณหมอบ้างคะ หรืออยากเป็นพยาบาลสวยๆ เป็นแอร์โฮสเตสไหม หรือว่าเป็นคุณตำรวจ หรือจะเป็นคุณครูเหมือนคุณครูมิ้นดีคะ เรามาดูกันดีกว่า ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง และแต่ละอาชีพทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวคุณครูเอาตัวเล็กๆ เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอาชีพแรกกันนะคะ ว้าว รักษาคนไข้ ไหนใครรักษาคนไข้คะ คุณหมอนั่นเอง คุณหมอรูปหล่อใช่ไหม มีหน้าที่ในการรักษาคนไข้นั่นเองนะคะ ว้าว ต่อไป คุณตำรวจ คุณตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรคะ ปกป้องประชาชน ปราบปรามผู้ร้ายนั่นเอง คุณครู อ่า อันที่สาม คุณครู คุณครูก็เหมือนครูมินนะคะ มีหน้าที่อะไร อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ของคุณครูของสังคมนั่นเอง ต่อไปทหาร ทหารก็ต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาตินั่นเองค่ะ นักวิทยาศาสตร์ล่ะ เอ๊ะ นักวิทยาศาสตร์มีหน้าที่อะไรนะ นักวิทยาศาสตร์ก็มีหน้าที่คิดค้น คิดค้นอะไรคะ คิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่นั่นเอง จะบอกว่ายังไง พวกยา สารเคมี อะไรอีกคะ เครื่องบิน อวกาศ เยอะๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็เกิดจากนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง ต่อไปนักบิน เห็นไหมคะ เห็นนักบินไหม นี่ นักบินก็มีหน้าที่ขับเครื่องบินนั่นเอง ต่อไปค่ะ พนักงานออฟฟิศ พนักงานดับเพลิง รู้จักไหมคะ พนักงานดับเพลิงก็ฉีดพ่นเวลาที่มีไฟไหม้นั่นเอง นักร้อง ใครที่ร้องเพลงเสียงเพราะโตขึ้นมาหนูก็ไปประกอบอาชีพร้องเพลงได้ พ่อครัว ใครที่ทำอาหารอร่อยก็ไปเป็นพ่อครัวนะคะ แล้วก็มีจิตรกร ใครที่วาดรูปสวยๆ มีศิลปะ ก็ไปเรียนรู้ในการเป็นจิตรกรได้ สุดท้าย คุณพยาบาลสุดสวยนั่นเอง คุณพยาบาลสุดสวยก็ทำหน้าที่รักษาคนไข้เหมือนกันค่ะ ดูแล ดูแลช่วยคุณหมอนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็จะเป็นแอร์โฮสเตสบ้าง หรืออะไรอีกคะ มีเยอะมากเลยนะ เอ่อ พนักงานขับรถ แม่บ้าน อะไรอีก ชาวนา ชาวนาก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันดีกว่า เราจะจับคู่ถูกไหมนะ นักเรียนช่วยกันจับคู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะอ่านให้ฟังนะ อ่ะดูอันแรกนะคะ จับคนร้าย เอ อาชีพไหนนะมีหน้าที่จับคนร้าย อาชีพไหนคะ นิ่ง คุณตำรวจนั่นเอง เก่งมากๆเลย เอาต่อไปนะคะ ที่สอง มีหน้าที่ทำอาหาร ใครมีหน้าที่ทำอาหารคุณครูเหรอคะ หรือคุณหมอ ใคร เอ ใครนะ ติ้ง พ่อครัวนั่นเองค่ะ หรือเรียกว่าเชฟนั่นเอง ต่อไป รักษาคนป่วยก็ต้องเป็นคุณหมอสุดหล่อนั่นเองค่ะ แล้วก็ปลูกข้าว ทำการเกษตรก็จะเป็นชาวนาอ่ะสุดท้ายมีหน้าที่สอนหนังสือนักเรียนอ่ะสอนหนังสือนักเรียนใครคะ เมาส์คุณครูหาย สอนหนังสือนักเรียนให้ใครเอ่ย ให้คุณครูนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนรู้เรื่องอาชีพในฝันแล้ว หรือยังโตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไร อย่าลืมบอกคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็กลับบ้านไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมวาดรูปส่งคุณครูด้วยนะคะว่าหนูโตขึ้นหนูอยากทำอาชีพอะไร แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ แล้วคุณครูจะรอดูนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย